Terror Shock สวย อันนี้ skill จะมาโหดยังไง แล้วไงต่อลูก อะไร พังไม้แม่งเลยดิ แล้วไงต่อลูก เฮ้ยมึงเกินไปลูกพี่ โดนเฉยหนึ่ง ไม่ต้องตั้งน้ำหอมมึง โอเคครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วย วันนี้อยู่ในเกม IDentity V กำลังพูดว่า Mobile Legends เลย วันนี้เรามาเล่นเป็น Hunter เหมือนเดิมหน้าตาเดิมๆหล่อๆแล้วเราของเราคืออีกานั่นเองนะ โอเคมาละ มาวันนี้โอ้ย skin นี่แหละนะโอ้ skin แห่งความเพียร ตัวโคตรใหญ่ <laughs> ตัวโคตรใหญ่บอกเลยว่าตัวอย่างใหญ่อีกา skin นี้ Holy shit เจอแล้วหนึ่งสวัสดีครับ โอ้เจอตัวนี้เหรอ ตัวอื่นไม่มีเหรอลูก หนึ่งดอกไปได้ทั้งคนได้ทั้งไม้ ไม่มีเหรอ เอาตัวอื่นมีไหมไม่มีอีก จบกัน ไม่มีตัวอื่นเลย แย่ว่ะ โอ้ยนี่เปไม้อย่างเดียวอ่ะ นู้ไม่โดน Terror Shock สวย โอ้เสาเขย่า ตรงนั้นเสาเขย่า Prisoner ป่ะ ไม่มี อะไรเนี่ยอุตส่าห์เสาเขย่าตรงนั้น โอ้โหตรงเนี้ยเสาเขย่าเหมือนกัน ไม่มี โอเคเสาตรงนู้นเขย่าเดี๋ยวพังไม้ก่อน อุ้ย Postman ไม่ใช่คุณได้ Prisoner หนึ่งดอกไป อือหือ หนึ่งดอกไปจำไป ไม่ได้นะ <laughs> อือหือ ตรงนี้ก็ได้ชิวๆ ทางเป็นสเต็ป Prisoner อยากได้ Prisoner มากเลย อันนี้ Postman อืม อืม พระเจ้าช่วยตรงนี้เลยเหรอ ผมกูโคตรไม่อยากเจอเลยตัวนี้ อืม เป็นจุดที่เหี้ยที่สุดสำหรับผมเลย อือหือ อืม อืม ตรงนู้นมั้งเก็บสองเลย โอเคเอาเรียบร้อย Prisoner Prisoner นะ อืม Prisoner โอ้โหไม่ยอมแตะออกจากเครื่องด้วย เอาตัวนี้ก่อนก็แล้วกัน มา เดี๋ยวกูโชว์มึงว่า อันนี้ skill จะมาโหดยังไง อืม แล้วไงต่อลูก อืม อืม อะไร พังไม้แม่งเลยดิ แล้วไงต่อลูก เฮ้ยมึงเกินไปลูกพี่ โดนเฉยหนึ่ง อืม ไม่ต้องตั้งน้ำหอมมึง เรียบร้อยเก็บสอง วัด มึงก็ดื้อด้านเกินอ่ะเพื่อน ดื้อด้านเกินอ่ะลูก พวกดื้อดงพวกดื้อด้านไง อะไรน้องไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> ไม่ได้แดกหรอกเรียบร้อยโอ้โห มันก็แข่งเครื่องเกินลูกพี่ เครื่องนี้มันเป็นอะไรอะเนี่ย ดีก็ลืมไปแล้วมันโซโล่ลืมไปถ้าเจอไม่ใช่ตี้สี่มันก็ใช่ก็จะประมาณนี้แหละ โอ้ตึงจัดเกมนี้ แหมมันจะโม้ แต่ถ้าผมไล่เพอร์เซนเนอร์ได้ต้นเกมผมว่าเครื่องน่าจะไม่ไหลขนาดนี้หรอก